สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ
อายค่ะ
นุ่นค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอสามชุกใช่ไหมคะ จังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ
สามชุกเนี่ยก็จะมีที่เที่ยวค่อนข้างเยอะเลย เช่นตลาดสามชุกที่อยู่ใกล้ๆกันธัญญาบอกเราว่า มีที่เที่ยวอีกที่เป็นตำบลหนึ่งใกล้ๆตลาดสามชุก มันชื่อตำบลอะไรนะ
อืม ตำบลหนองสะเดาค่ะ
โอเค ตำบลหนองสะเดาค่ะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเลย
อืม
แล้วก็มีโฮมสเตย์ใช่ไหม แล้วก็มีวัดที่เราจะไปกันวันนี้เราจะไปวัดอะไรกันนะ
วัดดอนไร่ค่ะ
วัดดอนไร่ เดี๋ยวเราปัก จี พี เอส ไปกันเลยเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดดอนไร่ ตำบลหนองสะเดาเอ่อน้องๆรู้จักวัดดอนไร่บ้างไหมคะ
ไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเที่ยวที่วัดดอนไร่กัน ที่วัดดอนไร่แห่งนี้นะคะ ก็จะมีเอ่อหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงก็คือหลวงพ่อมุ้ย แล้วก็บรรยากาศภายในวัดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างร่มรื่น แล้วก็มีความสวยงามนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปไหว้พระขอพรกันก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปถ่ายรูปในบริเวณวัดร่วมกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้เข้าไปไหว้พระ
มณฑปที่นี่สวยงามสะอาดแล้วก็ร่มรื่นมากๆค่ะ
แล้วถ่ายรูปกันไปเยอะไหมเอ่ย
ยังไม่เยอะค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปที่วัดเด่นสุวรรณตะไลซึ่งที่นั่นเนี่ยก็จะมีโฮมสเตย์ที่เราบอกว่าเราจะพาไปกินอาหารกลางวัน แล้วก็ทำขนมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะออกจากวัดกันไปเนี่ยเราถ่ายรูปร่วมกันก่อนดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับบ้านอนุรักษ์แย้ของหมู่บ้านสวนตะไล ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ที่ได้มาเที่ยวหมู่บ้านสวนตะไลในวันนี้ได้เวลาที่มาถึงวันตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วก็ก็เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันมาที่นี่เราต้องกินอาหาร แม่ครัวที่บ้านแย้นี้ให้ได้นะครับเพราะว่าฝีมือนี้เลื่องลือไปทั้งอำเภอทับชกนะครับว่าอร่อยที่สุด
เมนูอะไรบ้างอะคะที่จะแนะนำกันวันนี้
ก็ส่วนมากที่นี่นะครับก็เป็นน้ำพริกแกงห้อยนะครับยำขี้เหล็ก เป็นพืชสมุนไพรในท้องถิ่นทั้งนั้นนะครับที่ที่เราเราห้ามา เราไม่ได้ไปซื้อที่อื่นเลยเป็นวัตถุดิบในหมู่บ้านของเรา
ถ้าจะให้สอนพวกเราทำเนี่ยจะจะได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวให้แม่ครัว เข้าเกรมมาหมดแล้วครับวันนี้เพราะว่าเรานักท่องเที่ยวมาดีใจนอนไม่หลับเลยเมื่อคืน รู้สึกนอนไม่หลับไปก็ตื่นเต้น
สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าจะมาทำเมนูอะไรให้เราได้ชิมกันคะ
หมูปลาร้าค่ะ
หมูปลาร้า
โอ้
หมูปลาร้า
หนูขอถามได้ไหมคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
เพิ่งเคยได้ยินชื่อเลย
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกลือ
อะคะ
ข้าวสุก
ข้าวสุกอ๋อเกลือข้าวสุกแล้วก็รสดีสาม
รสดี
อ่ะ
อย่างเองเหรอคะโอ้ดูทำง่ายจังเลย
ง่าย
แล้วขั้นตอนแรกต้องทำอะไรก่อนคะ ต้องใส่อะไรก่อนเอ่ย
ก็เกลือโรยเปลือยป่นก่อน
อ่า เอาเกลือโรยกับหมู
อ่า กับหมูสับ
หมู ก็แล้วก็ใส่มากน้อยๆอย่างเงี้ยสักโลนี่ก็ใส่ประมาณสัก เท่านี้
ค่ะ
ก็ใส่มาก ข้าวสุกข้าวสุกที่ข้าวอะไรก็ได้ข้าวอ่อนก็ได้
อืม
ไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหมคะ
เออ ถ้าถ้าถ้า
อืม
อ๋อ
เอาเปรี้ยวก็ใส่น้อยๆเนี่ยเขาก็คั่ว
อ๋อ อยู่ที่ข้าวใช่ไหมคะ
อ่าใช้เวลาหมักสองคืนแต่ว่าถ้ายิ่งทิ้งไว้นานก็จะยิ่งเปรี้ยวใช่ไหมคะ
เออเออใช่
อ่า
ไม่ต้องใส่ชูรส
ไม่ต้องใส่
ถ้าเราทอดเรานี่ก็ไม่ใส่ชูรส
โนผงชูรสนะคะ อืม
<laughs>
ใส่โหลแล้วก็ใส่ข้าวคั่วอีกอย่างหนึ่งก็เสร็จเลยเนาะ
เออแหละ
อืม
ทอด
อ๋อ
อ๋อ
พอหมักเสร็จแล้วฮะก็เอามาทอดกิน
มาเสร็จ นี่เป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นใส่
เนี่ยทำต้องคืน
บรรจุภัณฑ์เรียบร้อย
อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
เปรี้ยวปากปลาร้าหมู
เป็นโอท็อปด้วยนะ
อ่า
อ๋อเป็นสินค้าโอท็อปของหนอ่งสะเดาด้วยนะคะ
ใช
อ๋อ น่ารับประทานมากเลย
ราคาเท่าไหร่คะคุณป้า
ห้าสิบบาท
ขวด ห้าสิบบาทหนึ่งขวด
โอ้ไม่แพงด้วย
ราคากำลังดีเลย
ค่ะของฝากจากบ้านแย้นะคะเปรี้ยวปาก
ได้เยอะนะยัดแน่นเลยนะเนี่ย ออกได้เยอะ
ปลาร้าหมู
เคยทำ
เป็นโอท็อปด้วยเนาะ ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ ตัวแดงใหญ่ๆเลย
แล้วก็ no no อะไรคะ
โนผงชูรสค่ะ
no
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าวของพวกเรา <laughs> ได้เวลากินแล้วลุย
น่าทานทุกอย่างเลยอะ
เริ่มเลยชิมอันไหนกันก่อนดีคะ ไข่
นุน
นี่ลองชิมหมูลาสิเขาที่คุณป้าทำเมื่อกี้น่าทานมากเลยนะ
ได้เดี๋ยวจะลอง
แกงหอย
นี่หมูปลาร้าทุกคนชิมไม่เหมือนกัน ดี ดีมากๆ ต้องลองนะอันเนี้ย
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยหมูหมูร้าใช่ไหมหมูร้า
อันนี้อร่อยลอง ใช่หมูร้า
หมูร้านะแห่งหนองสะเดานะคะ
อืม ลองลองชิมแกงหอยอร่อยมาก
ได้ แกงหอย
อืม
อันนี้คืออะไรนะอันเนี้ย
ยำขี้เหล็กอืม
ยำขี้เหล็ก
หนูลองทานไหม
สนใจไหมคะ ได้
อ่ะ เดี๋ยวเราตักให้
เป็นไงครับว่างน้องๆวันนี้อาหารอร่อยดีไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยนะ
อ๋อผู้ใหญ่บ้านคะที่นี่ทำไมถึงเรียกว่าหมู่บ้านแย้ล่ะคะ
ก็เพราะมีเยอะเยอะครับทีนี้
อืม
อืม
แล้วถ้าเราอยากจะมาดูแย้อย่างเงี้ยเราจะมาได้ช่วงเดือนไหนคะ
ต้องช่วงกุมภาครับ
กุมภามีนา
กุมภามีนาเมษา
อ่า
พฤษภาเนี่ยพอฝนลงก็จะแย่จะน้อยแล้ว
แล้วทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์แย้กันด้วยคะที่นี่
ก็ ก็เพราะว่า เมื่อก่อนเป็นอาหารของชาวบ้าน
อืม
อ่าตอนนี้มันก็เลื่อน้อย พอเลื่อน้อยก็อยากจะให้
ค่ะ
ให้อยู่แบบคู่กับหมู่บ้านไปนานๆอย่างนี้ก็เลยอนุรักษ์แล้วก็ชาวบ้านจะได้มีรายได้เสริมนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้มาสนับสนุน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำชุกนี้ก็ลงมาสนับสนุนด้วย
ก็คือชาวบ้านก็จะทานแย้น้อยลง
ทันแย่น้อย
แล้วก็เลี้ยงเขามากขึ้น
ครับครับครับ
ค่ะ แล้วถนนดอกไม้ค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเราเนี่ย ก็สามารถมาชมได้เดือนไหนบ้างคะ
ก็ เดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันครับอืมอ่าพร้อมเยเลยครับ
กุมภาก็มาดูพร้อมแย้เลยโอเค เดี๋ยวครั้งหน้าพวกหนูจะได้พาเพื่อนมาดูแย้ดูต้นไม้สวยๆที่นี่กันนะคะ
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักก่อนเพื่อที่
ได้เลยค่ะ
เราไปดูที่พัก
โห กว้างแล้วก็สะอาดมากเลย วางของก่อน อากาศดีมากๆ สดชื่น วิวก็สวยใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้โหอากาศดีมากเลยนะพี่เจนนี่นุกนุ่นเอางี้ไหมเย็นๆอย่างเงี้ยเราไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่า
ไป
ไป